The new phenomenon of beauty pageant.
ครั้งแรกกับประสบการณ์อัจฉริยะที่คุณร่วมโหวตเลือกสาวงามที่คุณชื่นชอบ
ถึงเวลาที่คุณจะเป็นผู้ตัดสิน